เป็นวิดีโอ ถ่ายแบบไหนถ่ายวิดีโอโอเคค่ะน้องจันสวยๆงามๆเลยจ้า
นี่เนาะทุกคนจัดไปเท่าไหร่คะวันนี้
อันนี้จัดไปสองบาทจ้า
สองบาทค่ะ
นี้น้องจันน้องจันซื้อให้ อาถ่าย
น้องจันซื้อให้ใช่ไหมคะนี่ สบายดี สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนเด้อคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเลยจ้าวันนี้
อันนี้เป็นผู้ไหลเนาะพี่น้อง
<laughs>
ไม่ได้ถ่ายคลิปกับพี่สาวนี่คือ นานมากพี่น้อง <laughs> เป็นปีปีสองปีพุ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
สามสามปีได้แล้วมั้งสองสามปีได้แล้วมั้ง
มี เอฟ ซี ถามมาสาวติ๋วหายไปไสเนาะพี่น้อง คือชื่อเด่น เป็นสาวติ๋วเนาะพี่น้องชื่อเด่นเพิ่นแต่ว่าชื่อจริงจั่งใดแนะนำตัว
ชื่อจริงชื่อว่าเทยาจ้า
เทย่าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเป็นพี่สาวแท้ๆของน้องจันเองนะคะ พี่น้อง หลังจากที่หายหน้าหายตาไปโดนเนาะก็บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ทำงานทุกวันเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ได้หยุดได้เซาเลย
แม่น มื้อนี้เป็นจั่งใดมื้อนี้สาวติ๋ว
มื้อนี้มื้อนี้นัดน้องจันมาสิมีมีแนวเซอร์ไพรส์ <laughs>
นัดน้องจันมาหยังมื้อนี้ ว้าว พี่น้องมีแนวเซอร์ไพรส์เนาะทุกคนเนาะอิหยังดีเนาะสาวติ๋วสิเซอร์ไพรส์มื้อนี้
มื้อนี้ก็ต้องมื้อนี้ก็ต้องลุ้นอีกหน่อยหนึ่งอะเนาะ
แม่น
ว่าว่าเราจะเซอร์ไพรส์อะไรกัน
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ยังไงสาวติ๋ว <laughs> จะเซอร์ไพรส์ข้อยหรือเจ้าจะเซอร์ไพรส์ตัวเอง <laughs> เซอร์ไพรส์ตัวเองเนาะทุกคนเนาะก็คือสาวติ๋วจะซื้อของขวัญให้ตัวเองเนาะพี่น้องเนาะทุกคนอยากรู้ว่าซื้ออะไร
<laughs> เซอร์ไพรส์ตัวเองค่ะ <laughs>
เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวจะได้เห็นแล้วว่าสาวติ๋วจะซื้ออะไรเนาะ
แม่นไปเบิ่งนำกัน
เป็นของขวัญชีวิต
ของขวัญน้ำพักน้ำแรงที่สาวติ๋วทำงานเนาะทุกคนเนาะสาวติ๋วอยากจะซื้อของขวัญให้ตัวเองเนาะ
อ่า ให้กับตัวเองเป็นกำลังใจ
อยาก
เป็นกำลังใจที่ได้มี ได้มีเรี่ยวมีแรงที่ได้ทำงานเลยว่าเราเออเรา
แม่นกำไรชีวิตเนาะ
กำไรชีวิตว่าเออเราเรามีเงินเท่านี้เท่านี้เราซื้อหยังได้ซื้อหยังได้เป็นกำลังใจของเราเองอะนะพี่น้อง
แม่น แม่น แล้วก็ แล้วก็น้องจันสิถามว่าสาวติ๋วนี่มาเฮ็ดเวียกโดนบ่พี่น้องสิมาถามเพิ่นเนาะ
ถือว่าโดนเติบแล้วเนาะ
จักปีแล้ว
เอสามปีได้แล้วพี่น้อง
สามปี
สามปีแล้วสามปี
ทั้งเบิดเลยหั้นนะทั้งหมดเลยตั้งแต่เจ้ามาเฮ็ดเวียกครั้งแรกอยู่ประเทศไทยหั้นจักปี
อ๋อ ครั้งแรกเลยในชีวิตเลยบ่
แม่นในชีวิตเลย
ประมาณยี่สิบเอ็ดปี
โอ้ พี่น้องยี่สิบเอ็ดปี
เพราะเพราะว่าสาวติ๋วมาตั้งแต่อายุสิบสิบสี่ตอนนี้ตอนนี้สามสิบห้า
อืม สามสิบห้าก็ยังสวยเหมือนเดิมนะพี่น้องพี่สาวสวยเหมือนเดิมแต่ว่าแต่ว่าน้องนี่จะแก่กว่าพี่สาวแล้ว <laughs> แก่หยังล่ะพี่น้องแก่แก่ลังบักพร้าวเนาะแก่ไปแก่มาเนาะพี่น้อง
อ่า <chuckles> ขอบคุณค่ะ <laughs> <laughs> อ๋อน้องจันเพิ่นแก่คุมื้อเลยเนาะ
แม่น้องจันที่ขายของทำงานมะพร้าวเนาะทุกคนทุกคนเนาะ
อ่า เป็นเมียนายกนายกทุกวัน
แม่นยกขึ้นยกลงอยู่พี่น้องเนาะ
อ่าสาวติ๋วบ่ได้ยกพี่น้องว่าสาวติ๋วรับเฮ็ดงานรับจ้างแพ็กของก็เลยบ่ได้ยกคือเพิ่นเพิ่นขายของค้าเพิ่นก็ได้ยกคุมื้อเนาะ
อ๋อ แม่น แม่นแม่น
ว่าสาวติ๋วรับจ้างแพ็กของนะมันเป็นงานเบาบ่ได้ยกคือเพิ่น
แม่นแต่ว่าเฮ็ดตลอดแม่นบ่
เฮ็ดตลอดเฮ็ดบ่ได้หยุดแต่มันเป็นงานเบา
อืม สาวติ๋วทำงาน
ได้ค่าแรงวันละห้าร้อยเองพี่น้อง
แม่นวันละห้าร้อยโอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าสาวติ๋วจะซื้ออะไรเป็นของขวัญให้ตัวเองนะทุกคนเนาะไปกันเลยพี่น้องไปเจอกัน
เลยจ้า
นี่พี่น้องสาวติ๋วจะพาไปไหนเนี่ยสาวติ๋ว
อันนี้ร้านแดงๆ
ร้านแรงๆค่ะบ่โอ้
<laughs>
พี่น้องเพิ่นสิมาเพิ่นสิมาจัดทองแม่นี่พี่น้องเอ้ย
ไปไปเดินมาแล้ว
สาวติ๋วสิมาจัดทองนะคะ พี่น้องวันนี้ ว้าว นี่เนาะทุกคนเนาะ
เราต้องซื้อของขวัญให้ตัวเองแล้วมั้ง
ซื้อของขวัญให้ตัวเองนะคะ
ตัวเองได้มีกำลังใจทำงาน
พี่น้องนี่ร้าน ร้านนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะห้างทองสิริกุลสามข้างตลาดเลยจ้า ไม่ต้องไปไกล ไปสาวติ๋ว
เอ๊ะเอาขอกุญแจเอาเข้ามาอีก
ได้
ขอกุญแจนะ
เดี๋ยวสิถามความรู้สึกเป็นจั่งใดตื่นเต้นอยู่บ่
ตื่นเต้นแน่เนาะ
มาเบิ่งราคาทองก่อนติจั่งไปซื้อย้านว่าเงินบ่พอ <laughs> ย้านว่าเงินบ่พอนะพี่น้อง
<laughs> เราก็ว่าสิซื้อทองมีเงินอยู่ห้าพันเฮ็ดจั่งใดเด้อบัดนี้
เออ เฮ็ดจั่งใดได้แต่
ได้แต่
สลึงหนึ่งก็ยังบ่ฮอดซ้ำได้พี่น้องเอ้ย
ห้าพันสลึงก็บ่พอพี่น้องเอ้ยเราย้านได้แต่
นี่มาเบิ่งราคาทอง
ได้แต่แอบมันบ่จัก
ราคาวันนี้ ราคาทองแท่งวันนี้ รับซื้อห้าพันสามขายออกห้าพันสองหนึ่งร้อยเพิ่นบ่ได้ติดราคาให้บ่ว่าราคาจักจักเท่าไหร่มัน
โอ้
บาทหนึ่งเท่าไหร่
มีแต่เขาไอ้แบบ
เพิ่นบอกอยู่ในบ่
บ่จักคือกัน
เฮ้ยไปถามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าพี่น้องสาวเตี๋ยวจะมาจัด
ใส่รองเท้าสบายเลยวะ
ถอดถอดถอดก่อน
เชิญค่ะคุณ
ร้านแบบมันหรูหรามาก
เชิญค่ะเจ๊ ให้เจ๊ต้องซื้อให้อะ
ใส่ได้ไหมคะ หนูจะถอดรองเท้า <laughs>
แม่คะ
ถามราคาวันนี้ก่อน
ได้จ้ะ ดูซื้อใหม่เลย
ค่ะ
ค่ะ
น้ำหนักเท่าไหร่จ๊ะ
เป็นสร้อยคอประมาณสองบาทอะค่ะ
สองบาท ใส่เอง
ค่ะ
นี่ทุกคนสลึงครึ่ง
ส่งมาของ
ครึ่งสลึงก็มีเนาะพี่น้องเนาะ สาวติ๋วสิจัดจักสลึงมื้อนี้ ฮะ
วันนี้ว่าจะจับสักสองบาทนะคะ
นี่ทุกคนสองบาทนะคะ สองบาทนะคะวันนี้
วันนี้ยืมน้องจันนะซื้อ
ยืมได้อยู่ครึ่งสลึง <laughs> ครึ่งสลึงน้องจันได้อยู่
สองบาทถ้าสั้นๆหน่อยก็กำลังสวยอันนี้ลาย copper
อ๋อ
มีมีแต่
ใช่ใช่แบบมีจี้ยังของยังไม่เข้า
อ๋อ อืม
ถ้ามีเป็นบาท
สาวติ๋วชอบแบบไหน
ชอบแบบมีจี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แบบลายไข่มุกอะไรอย่างเงี้ย
ลายไข่มุก มีแต่เป็นบาทหนึ่งอะจ้ะ
อ๋อ
ลายไข่มุก
สองสี ได้ไหมเดี๋ยวลองให้ดู นี่จ้ะ
หนึ่งบาท
อืม
นี่ก็เป็นลายดิสโก้
ยังไม่ถูกใจ
จะซื้อไปใส่บ่
เดี๋ยว
ซื้อไปใส่หรือซื้อไปเก็บ
เก็บด้วยใส่ด้วย
<laughs> เนี่ยสองบาท
จ้ะ
ถ้าเป็นกำไรอะค่ะ กำไร
กำไร
สองบาทตอนนี้จะมีเป็นแบบลายอ๋อ
แบบแบนก็สวยเนาะเจ้าติ๋วเนาะ แบนก็สวย
อืม
เนี่ยจ้ะ อ๋อแปดเสา ลองดูไหมสวยนะแปดเสา
กำไรก็สวย
แล้วก็จะมีตรงนี้ปิดซ้อน ที่นิยมอยู่ตอนนี้ ลองได้นะ
จ้า
ลองดูไหม รีบรีบใช้งานไหมจ๊ะ
อืม อ๋อ
ก็หรือมีมีแบบมีมีลายในที่ที่ชอบไว้
ไม่รีบอะ
save เก็บเอาไว้บ้างไหมเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้แล้วเดี๋ยวเช็คกับโรงงานให้
จะมักลายแบบใด
อืม
มีบ่มักลายแบบใด
อืมอืมบอกไม่ถูกต้องแบบดูแล้วถูกใจอะโอเค
ขอดูก่อน ขอดูลายก่อน
ได้ ได้
เมื่อกี้ร้านนี้ ไม่มีลายถูกใจ ก็เลยจะไปดูร้านอื่นเนาะทุกคนเนาะ
ดูไปดูหน้าปกขาว
ไปดูร้านอื่นสาวติ๋วบอกว่าร้านนี้ร้านนี้ก็สวยอยู่แต่ว่าสาวติ๋วไม่ชอบ
ไม่ชอบลาย
อ๋อ ไปดูร้านอื่นเนาะทุกคนเนาะ
แต่ไปดูอันไหนถูกใจเรา
เดี๋ยวไปดูร้านใหม่กันค่ะทุกคน
ร้านร้านนี้เขามันขาดมันแค่ขาดเดียวเขาให้เลือกแค่ขาดเดียว
ก็เอามาโชว์ไม่ไม่เยอะหรอก
อืม ตัวเลือก
เราเลือกน้อย ไปดูร้านอื่นค่ะพี่น้อง ต้องลีลาสักหน่อยอืมจะซื้อของก็ต้องลีลานิดนึงเนาะ
อ้าวแล้ว มันไม่ใช่ ไม่ใช่ราคาร้อยสองร้อยเว้ย
ต้องลีลานิดนึงนะคะทุกคน ก่อนจะซื้อของ
ซื้อของมีราคาก็ต้องเลือกเลือกหน่อย
แม่นโอเคเนาะพี่น้องเนาะเราไปเบิ่งร้าน ใหม่กัน นี่นะคะทุกคนร้านนี้
เชิญค่ะเชิญ
เชิญค่ะ
มาดูน้ำหนักสองบาทใช่
สร้อยคอสอง ไม่ใครใส่นะ
ค่ะ ใส่เอง
เอาเป็นแบบนี้แบบนี้อยากได้แบบไหนเอามานี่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 
ไปดูฝั่งนู้นกันก็ได้ค่ะ
อยากได้แผงนี้หรือแผงนี้จะยกให้ดู แบบนี้ ก็จะแฟชั่นหน่อย อ่ะเอาแผงนี้นะ อ่าอ่ะดูได้
แบบนั้นกี่บาทคะ
มีจี้เหรออันนี้สองบาท
ข้างบนด้วยจ้ะ
นี่สองบาทใช่อันนี้สองบาทใช่ไหม
ไปไหน
อยู่นี่อยู่นี่
หายไปไหน
อันนี้อันนี้สองบาท
สวยไหมแบบนั้น
ดูมันจี้มีจี้ไหม
จะมักบ่ล่ะ
อ่า มันเป็นแบบวัยรุ่นวัยรุ่นเนาะ
อืมมันแบบมีลวดลายสวย
เนี่ยแบบไหนสวยใช่
ก็สอง สวยหมดเพิ่งมา
อันไหนดี
ตัวนี้ขายดี
นี่ลายลายเด็กเนาะ นี่ลายใหญ่
ใช่ ลองได้นะลองใส่ได้
ลองได้
ลองอันนี้นะลองอันนี้ก่อนนะ
ลองไหม ชอบก็จัดเลย
จัดประหยัดทำไม
ใช่แล้ว
ไปกันเจ๊
<laughs> ชอบก็จัดเลยจ้า
อย่างนี้ก็ไม่ต้องไปหาจี้เลยใส่ก็ได้ อันนี้ขาวอ่ะนี่
อ๋อสวยไหม
สวย สวยนะ
สวยค่ะ
ใช่ขาวด้วยนะ นี่เป็นที่ขาวเชียว
สวยค่ะ สวย
เอาแบบนี้
ตัวนี้ก็สวย อันนี้สามบาท
สามบาทนะห้าบาท
ห้าบาท
มีอันไหนอีก
นี่ค่ะ ยังไม่มีจี้
อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะ
อันนี้จะเป็นลงยาตัวนี้
อ่า
จะสวย
อันนี้ก็สวย
ถ้าขายดีจะเป็นลงยาสีขาว ขายคืนไม่หักลงยา
มีสองสลึงไหมพี่แบบนี้
มีค่ะ
มีไหม
มี
ขอดูหน่อย
แบบนี้
อ่าลองดี
อันนี้
ขายคืนไม่หักลงยา
อันนี้ใช่ไหม
อ่าสีแดง
สีแดงนะ
ใช่แดงดอกไม้ขายดี มันมีสีขาวบ้างค่ะ
สองสลึงก็กำลังสวย
โอเค
อุ้ยน่ารัก
เอาไหม เอาไหมสองสลึง
ลอง
สองสลึง
น่ารัก
สีนี้สวย
แป๊บมันเก็บกุญแจ
พี่โอคนที่ใส่สีแดงยิ่งสวยเลยดูดิ
สวย
ใช่เข้ามันเข้ากัน
เขาขาว
อ่า
ดีเนาะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเข้ากันดี
ไม่ได้ติดไปค่ะ
มันมีติดทองเฉย
อ๋อ ขาวมาก
ของหนูดูสีเหลืองนั่นเลยค่ะ
ไม่เฉยนะ
สีนี้ สีเหรอเอาสีหรือเอาตัวนี้
เออสวยสวยมาก
เอาเส้นลองดูเส้นนี้ขอดูเส้นนี้ก่อน
อันนี้สวยกว่า
เพราะว่าขาว
อันนี้นี่ค่ะ
เดี๋ยวชั่งน้ำหนักก่อนนะคะ
อ่า
นี่เนาะทุกคนจัดไปเท่าไหร่คะวันนี้
อันนี้จัดไปสองบาทจ้า
สองบาทค่ะ
นี้น้องจันน้องจันซื้อให้ อาขาย
น้องจันซื้อให้ใช่ไหมคะนี่ นี่นะคะทุกคน
ดูที่ก่อน
ไม่ได้ไม่พอนะ
ครบหนึ่งแสนไหมคะ
หนึ่งแสนค่ะ
อ่าอันนี้
เก้าพันเจ็ด
อันนี้ร้อยใบอะค่ะ
หนึ่งหกสาม
คนนี้
อันนี้กี่ไป
ปั่นเลย เก้าสิบเจ็ดนะ
เก้าสิบเจ็ด
จ้า
เอามาฝากนะ
เก้าเจ็ดนะคะโอเคแสนเก้าพันเจ็ดร้อยหกค่ะ อันนี้ใส่กล่องก่อนใช่ไหมคะ
ถ่ายรูปไหม ถือถ่ายถ่ายรูปเดี๋ยวขอถ่ายรูป
น้ำหนักนะคะขึ้นนะเจ็ดจุดห้าแปดนะมาตรฐานอันนี้เจ็ดจุดหกกรัม
เจ็ดจุดหกสอง
ใช่
จุดสาม
มาตรฐานเจ็ดจุดห้าแปด
เกินไปโรงแรมไม่หัก เวลาขายคืน
เวลาขายคืนไม่หักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ใส่ไปเลยไหมหรือว่าใส่กล่อง
ใส่ใส่ไว้ก่อน ใส่กล่องไว้ก่อน อะไรถือให้ค่อยหน่อย
แหวนเท่าไหร่ โอ้สองบาทเท่าไหร่
ถ่ายรูปใช่ไหม
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปด
แหวน แหวนไม่เห็น เปลี่ยน
ข้อมือเปลี่ยนเป็นแหวน
หนักเท่าไหร่
เจ็ดแปดสองหนึ่งแปด อันนี้นะคะ
ถ่ายวันไหนถ่ายวิดีโอ โอเคค่ะน้องจันสวยๆงามๆเลยจ้า
โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ ก็คือมาฮอด ฮอดบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมาถามเอื้อยเนาะทุกคน หลังจากที่ ไปซื้อทองมาเนาะทุกคนเนาะ มาถามเอื้อยเพิ่นว่า น้ำพักน้ำแรงเพิ่นนี่เฮ็ดงานจักปีเนาะพี่น้องเนาะจั่งได้ทองหั้นนะเนาะทุกคน โอเคเนาะเราสิมาถามเอื้อยว่า เฮ็ดงานจักปี ค่าแรงวันละเท่าไหร่เนาะพี่น้อง
โอเคจ้าแล้วเดี๋ยวสาวติ๊กสิตอบเป็น เป็นข้อๆไปเนาะ
แม่น
เออข้อแรกก็คือทำงานมาก็สิเก็บเงินซื้อทองได้เนาะก็สามปีนะพี่เนาะ
อ๋อ สามปีเนาะพี่น้องเนาะ
สามปีแล้วก็ ทำงานค่าแรงวันละห้าร้อยจ้า
วันละห้าร้อยเนาะทุกคนเนาะ
จ้ะ
ก็คือสาวติ๋ว แต่ว่ามื้อนี้เป็นแสนพู้นเลยพี่น้อง แสนทองสองบาทนี่ก็คือ
แสน แสนเก้าพันเจ็ดร้อยเนาะพี่น้องสองบาท
แม่นแสนเก้าพันเจ็ดร้อยนี่ก็คือแบบเพื่อสิเก็บมาได้นี่โอ๊ยพี่น้องต้องอดทนต้องประหยัดส่ำใดเนาะทุกคนเนาะเพื่อสิได้ส่ำนี้นะทุกคน
เออ แม่นแล้ว
ก็คือว่าน้องจันก็ดีใจนำเอื้อยเนาะพี่น้องที่เอื้อยได้อดทนเก็บเงิน แบบว่าอดทนสู้เพื่อสิได้ส่ำนี้นะพี่น้อง น้องจันก็ดีใจนำเอื้อยเนาะทุกคนเนาะ ก็คือสาวติ๋วทำงานเก็บมานี่สามปีแม่นบ่
แม่นแล้ว
ทำงานเก็บ สามปีเนาะทุกคนเนาะ
สามปีเลยพี่น้องเอ๊ย กว่าจะได้เนาะ เงินทุกบาททุกสตางค์
แม่น
ค่าแรงเรากว่าจะหาได้
แม่นเนาะทุกคนเนาะ ถือว่าชมเชยเอื้อยที่เอื้อยมีความตั้งใจแล้วก็อดออมจนว่าได้มันได้มีเงินซื้อทองเนาะทุกคนเนาะ
ถึงมันสิบ่หลายสำหรับเราก็ สำหรับเราก็หลายแล้ว
แม่นบาทหนึ่ง
อ่าสำหรับคนอื่นอาจสิบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ
บาทหนึ่งสลึงหนึ่งแต่เราก็ภูมิใจ
สิเป็นสลึงหนึ่งบาทหนึ่งก็ ก็ภูมิใจในสิ่งที่เราได้หั้นนะ
แม่น
ส่ำที่ว่าเราหามาได้นะพี่น้องเอ๊ย
ก็คือ
แต่ว่าคนอื่นเขาสิว่า โอ๊ย แค่นั้นบ่หลายดอก อิหยังจั่งซี้นะ แต่ว่าสำหรับอ่า
เป็นน้ำพักน้ำแรงเนาะ
สำหรับเราว่าสิหนึ่งสลึงหรือหนึ่งบาทก็
ดีใจ
ก็ดีใจเป็นความสุขของเราแหละ
แม่น
แต่ว่าอันดับแรกก็ขอขอบคุณเถ้าแก่ที่เพิ่นจ้างเราเนาะ
แม่น
แล้วก็ขอบคุณผืนแผ่นดินไทยที่เราได้มาพักอาศัย
แม่น
ที่ได้พึ่งพาแผ่นดินไทยแล้วก็คนไทย
คนไทยมีน้ำใจ ใจดีเนาะ
อ่า แล้วก็เพิ่นก็ดีกับเราเนาะพี่น้อง
แม่น
เราก็รักเพิ่นคือ คือพ่อแม่นั่นล่ะ เราก็รักเพิ่นคือเรารักพ่อแม่นั่นล่ะ
แม่น
จั่งใดก็ขอขอบคุณคนไทยทุกทุกคนเด้อ ที่เพิ่นดีกับเราหรือว่ารักเราเนาะ
แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะที่มาติดตามรับชมรับฟังเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือบ่แม่นมาอวดเด้อทุกคน แบบคือแบบ
อ่า เป็นความซึ้งใจ
แม่น
ความ ภูมิ ภูมิใจใน ในตัวของเราที่ว่า เออ เราหาได้เท่านั้นเท่านี้ มันเป็นความภูมิใจของของเราหั้นนะ
แม่น แบบอยาก
แต่ว่าคนอื่นสิคิดแนวใดก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง
อยาก แม่น อยากถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำ
อา
เป็นแรง
เออแรง
บันดาลใจเนาะ เป็นแรงใจแบบเฮ็ดงานต่อต่อไปแหละทุกคนเนาะ โอเคจ้ะพี่น้อง ก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน
จ้า สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้อง